ภาพมา
เคยเจอกันมาแล้วด้วยนะในรอบ group stage ครับและเป็นเบคอนไทม์ที่ชนะมาได้สองต่อหนึ่งเอ้ยสามต่อหนึ่งเออสองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ครับ มา สองหนึ่งในรอบแรก Best of three
อ่าใช่ใช่สอง
ครับ มาแล้ว
เป็น
in game ครับ
เอ้ ยเป็นทีมเดียวที่สร้างบาดแผลให้เบคอนไทม์ได้
อืม ต้องดูกันแบบช็อตต่อช็อตนะครับ
ครับผม
จังหวะสำคัญสำคัญ in game ต่างๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเชียร์กันครับ นี่คือตัวแทนในสาย Upper Bracket ครับเบคอนไทม์ครับ ลงสนามเจอกับ BRO Esports ไล่ไขไปก่อนครับ
โอ้ยแล้วโยนใส่ไปครับทีวันก็เจ็บไปครึ่งหลอดนะครับโดเรโชเวอร์ยังไม่ได้ทำงานเน้นที่การเคลียร์ creep ในป่าเป็นหลักครับเบียร์ในช่วงแรก
ค่อยๆเล่นกันไปก่อนครับ
ครับผม
คิมเซนเซโดดเด่นในเรื่องของการคุมแม่น้ำด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ สามารถที่จะกดดันได้ก่อนครับ
โอ้แล้วก็ให้เต่าเอ็กซ์ครับไปฟาร์มคู่กับนาคอสของอาร์มอนพีครับ
นี่เป็นกลยุทธ์แบ่ง wave creep ด้วยนะครับ เพื่อจะให้เชเนียลสี่ให้ทันใน fight แรกหรือเปล่าเนี่ยครับ มากระจุกสาม
ไปแล้วสามคนรอไม่ได้รีบเคลียร์นะต้องรอเพื่อนมาก่อนจะได้ฟาร์มไปพร้อมกันเนี่ยแล้วไปครับในป่าด้าน red buff แล้วข้างล่างกดห้าสองมาหนึ่งปืนใหญ่ยิงสวนอ้าวและปิก้าจะมาตัดรู้ครับว่าเขาจะต้องมาเอาเวลแต่ดูคิมมันเซหนึ่งไล่สอง
โอ้ย ครับ
ข้างล่างหมูหวานกำลังจะโดนครับกระโดดเข้ามาแล้วสำหรับทีวันครับตินเข้ามาใกล้ๆด้วยเต่าเอ็กอยู่นะครับใกล้ๆเหมือนกันแต่หมูหวานเลือดเหลือน้อยมากโดนยิงจรวดเข้าไปแล้วยิงฮิตสุดท้ายเก็บโดยซีลุย
อืมอยู่คนเดียวจังหวะที่โดนปล่อยไว้เพราะว่าต้องไปหาเลเวลนะครับทำให้โดนเขาโถมมาด้วยการใช้เทนของจีวันฟิกเกอร์เข้ามาเลยครับ
ครับผม
มันแข็งแกร่งอยู่ครับช่วงต้นเกม
เขาเสียฟิกเราเสียชีวิต
ใช่ครับ BRO Esports ออกนำก่อนครับได้ first blood ไป
เขามาเปิดนะครับเอาคนที่อยู่เลนคนเดียวก่อนเลยฮะก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับเขาครับ
เอ้ย
อ้าวและเล่นกับอาร์มอนพีกระโดดเข้าไปใส่ครับหายไปแล้วครึ่งหลอดครับในขณะที่มาร์กี้มาจากข้างบนนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงตัวของทีลินดีแล้วไปงัดใส่ปีก้าปีก้าโดนกระตุกไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
โอ้ย คิมเซก็ขยับตัวไวครับสวนช่วยอัลมอนพีไปครับจีลินก็เจ็บหนักเหมือนกัน
ด้านขวาครับมังกรตรงนี้ครับอาร์มอนพีได้ก็จริงแต่เจ็บหนักแล้วเขาสับไปครับแปดแปดแปดครับและเป็นทีวันที่เก็บมาได้ครับและลงไปที่ตัวของมูหวานครับและลากมาครับจะเอาต่อแอนจิเดอร์เซฟมูหวานมาตรงนี้ครับมาร์กี้ครับข้างหลังมีแอบเก็บติดไปแต่ว่าข้างหลังครับมีซีลุยครับที่หลงทางและเป็นคิมเซที่ได้ไปครับเบคอนไทม์
โอ้ ได้มา
comeback กลับมา
พลังของอัลเทอร์เดอร์และการเติมเกมของมาร์กี้ครับเก็บซินได้ไหลมาค้ำไฟให้เพื่อนได้เก็บสกอร์เป็น สองสอง ครับตรงนี้เราได้มังกรตัวแรกมาครับได้สกอร์มาเป็นการตีเสมอกันตรงนี้ครับเราหลุดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับเราซ้อนกันทันครับสูสีจริงๆครับเปิดเกมมา
ครับผม
ต้องรอจังหวะสองดีๆครับเพราะว่าเขาเป็น skill แบบพวก poke poke skill นะถ้าเราฮิวสวนได้จังหวะมีช่วงเวลาให้เล่นครับในระหว่างติด cooldown
ใช่แล้วและรวมไปถึงแอนติสเปนเดอร์นะครับของเต่าเอ็กด้วยนะครับที่รอพลิกเกมอยู่
อืม ใช่ครับ เขาก็ไปเอา Dark Slayer กลับมาบ้านครับ
ครับ
ผ่านไปสามนาทีของเกมครับทุกอย่างเท่าๆกันหมดเลยครับ
เท่ากันเป๊ะแต่ถ้าดึงท้ายเกมครับฝั่งของเบเกอร์ไทม์ครับแอบดูแบบมีความแรงกว่านิดๆ
เรื่องของระยะการ poke skill เนี่ยจะไกลกว่านะครับ
ถี่หวานครับกระโดดไปสับก่อนเลยหนึ่งสเต็ป
แต่ damage นี่ล้นล้นพอกันนะในช่วงกลางๆท้ายๆนะครับ
โอ้โหแล้วคิมคิม
สูสีครับ
เขามีฟิกนะแต่เขาไม่กล้านะฮะ
เงิน เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด กันครับกำลังจะเข้าสู่นาทีที่สี่ของเกมครับ
เอา
พิกเกอร์เนี่ยเหมือนทะยานใส่หมูหวานเลยนะครับ
เฮ้ย กลับมาแล้วเหรอ
เอาเลยครับมาฮะ
เอากลับมาแล้วมาแล้วไม่นานบอกแล้วไม่นานเอาละมาดูกันต่อนะครับตอนช่วงที่ใกล้สี่นาทีกรอบป้อมจะหายแล้วสำหรับเกม อาร์ โอ วี โอ้โหหวานจริงๆขึ้นหน้าต้องระวังนะทีวันเนี่ยต้องมีคนคอยเช็ค นะครับ flicker ให้ดีนะครับว่าทีวันมีหรือเปล่า
จดเวลาดีๆครับ
แต่ถ้าทีวันก็ไม่ได้สามารถจะเข้าได้อิสระขนาดนั้นนะ เพราะว่าเต่าเอ็กรอ save อยู่
แต่ ถ้าถึง item เต็มๆนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะทีวันเองก็ จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องดู item ที่ออกมาด้วยนะครับเราอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยในการต้องละลายเขาให้ได้ด้วยนะครับ
นั่นแหละ แต่ถ้าเรามีจังหวะได้ spam skill อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะคิมเซน่าจะเป็น damage หลักเลยใน team fight นะครับหวานตอนนี้น่าจะเป็นเรียกว่าเหยื่อหนึ่ง
ตอนนี้หมูหวานเล่นลำบากกว่านะเพราะเดอะโจ๊กเกอร์ก็เป็น Alchemy เหมือนกันนะครับเกมนี้เงินเขาค่อนข้างนำครับ
ใช่ครับ ด้านขวาครับมีทักทายกันนิดหน่อยแล้วคิมเซเดินมาแล้วทีวันเห็นครับเนี่ยเลือกที่จะไม่สู้เลยฮะ
แต่เราก็สามารถใช้คิมเซนะครับเป็นตัวกดดันเดอะโจ๊กเกอร์ได้ครับ แต่ว่าเราโดนเคาะ tower ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ่าและลายเดินของคิมเซต้องเดินดีๆนะครับ L ขวานี่น่ากลัวมาก L ซ้ายก็เช่นกัน
ค่อยๆเล่นครับ รอให้ item พอจะมีหน่อยโอ้แต่จังหวะนี้
ครับผม มาครับด้านขวาเอาแล้วเต่าเอ็กรับมาอยู่แต่ว่าป้อมจะแตกแล้วเหลือพันเดียวเท่านั้นครับแล้วคิมเซครับพยายามจะลงมา save ครับอาร์พีดักอยู่กลางทางครับทีลินไม่เห็นนะฮะ
เฮ้ยไม่เจอ
ปั๊บเห็นก็จริงแต่ว่าไม่เลือกที่จะสู้ครับอาร์พีเหมือนจะยังไม่ใช่เวลาแล้วหมูหวานมาแต่ทีวันครับเข้าไปกระแทกครับโอ้โหแล้วคิมเซโดนไปด้วยเต่าเอ็กไม่ได้อยู่ใกล้ๆครับและทีลินครับได้มังกรมาแต่ว่าทีวันกำลังจะตายแต่เขามี passive ก็ยังเลยยังรอดไปได้
damage ยังไม่พอครับที่จะปิดนะครับเอ้ยทอร์นาโด
เอ้ยโอ้ยจับจับจับดีก็มีแชร์
อืม
แต่ว่าด้านขวาทีลุยเอาป้อมไปแล้ว
จังหวะนี้
โอ้มาร์กี้ครับก็ไปเล่นกับปีก้านะแต่ปีก้าเดินตามมาร์กี้มาแล้วขอจังหวะปาด slow ไปหนึ่งทีแล้วซินมาข้างบนมาร์กี้กำลังจะโดนกาวแอนซิเดอร์มา save ทันทีครับเต่าเอ็ก
ต้องรีบมาเลยครับเป็นจังหวะที่ลอง contest กันตรงมังกรครับ
กระโดดไปทักทายในพุ่ม
หมูหวานก็เป็นเป้าทีวานที่พุ่งใส่หมูหวานเป็นหลักจริงๆครับ
ตอนนี้เกมตามครับเบคอนไทม์
การเงินตามมาพันหนึ่งแล้วครับแล้ว
ครับผม
ต้องประคองไปก่อนครับ
จังหวะเดินใกล้ๆ
ด้วยต้นเกมเขามี damage เวท ด้วยนะครับสองตัว เรายังไม่ค่อยมี item ในการปกป้องตัวเองในเรื่องของการกันเวทสักเท่าไหร่
โอ๊กหนึ่งครับ ทีวันเข้ามาเช็คไอออยเมอร์ไปแล้วพยายามจะโยนนะครับตรงกลางมาร์กี้รับอยู่สองครับและตรงนี้ทีวันเข้ามานะครับเพื่อที่จะดึงความสนใจแต่เลือดลดเร็วมากครับ passive เขายังมีครับและเลือดเก่าแล้วเป็นคิมเซนที่ลาดดาร์กได้
เขาเจ็บหนักเขาต้องออกจากหลุมไปแล้วอาวันพีครับไปเคลียร์ข้างล่างคนเดียวฟรีได้ tower คืนด้วยครับแล้วก็ได้ตัวของ Dark Slayer ด้วยครับตอนแรกเหลือเก้านะจิมเซนได้ครับ
อุ้ยแล้วเคาะใส่นะครับแต่ว่าเขาเคลียร์ป้อมได้เร็ว เคลียร์ creep ไวครับ
เฮ้ยข้างล่างอาวันพีโอ้ยปาดสั้นใส่พิก้าไปเจ็บๆกันหน่อย ยังสกอร์ สองสอง เหมือนเดิมครับแล้วการเงินที่ห่างพันหนึ่งเมื่อกี้เรากลับมาเท่ากับเขาแล้วออกนำหลักร้อยครับ สูสีมากๆจริงครับเกมกดดันเหลือเกิน
ใช่ครับเงินกลับมานำแล้วนะสำหรับเบคอนไทม์แล้วสาบไปครับโอ้หมูหวานกระโดดหลบสวยครับและกระแทกใส่ทีวันครับรอบนี้มีไหมล่ะ passive นั่นน่ะนะมัน cooldown ไวขนาดนั้นเลยไหมนะครับและตอนนี้ทีวันพยายามจะฝืนเพื่อเคลียร์ครับเวนการ์ดตรงนั้นและยังทำได้อยู่ครับฝั่งของโบร
ยังเคลียร์ได้แต่ตรงกลาง
และเจอหน้าทีลินกระโดดเข้าไปครับหวังจะเก็บ stack แต่ดูเหมือนจะโดนไม่เต็มแล้วมาร์กี้ตามต่อคิมเซตามมาครับโอ้ยแต่อัมพีครับเน้นที่การเคลียร์ creep ก่อน
โอ้แต่เต่าเอ็กเกือบแย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าวิ่งไปเอ้ยโดนป้อม
โอ้เต๋า อุ้ยป๊อปยิงอุ้ยนิดเดียว
อุ้ย ไปเล่นสูงครับแล้วโดนไถเมื่อกี้นี้
อ้าวนะครับและกลายเป็นว่าหมูหวานต้องโดนเองครับและพยายามจะหนีกด flicker มา หนึ่ง สอง ครับสำหรับซินกดแข็งพยายามจะหลบนะครับคิมเซมาใกล้ๆและยิงอัดซินครับแต่เลือกที่จะเล่นและใช้อันเดอร์ลงมานี่ครับจังหวะพลิกเกมครับลิทิลการ์เดนแบ็ก
สวนครับ จังหวะล่อเป้าใส่ซินจะเข้ามาข่วนกดแข็งหลบแล้วมีวาร์ปครับโอ้โหทำได้สวยครับหมูหวานกับเต่าเอ็กซ์จังหวะนี้ครับ
โอ้จังหวะสวนกลับฮะทำท่าเหมือนจะหนี
มาไวเคมไวครับรับกันได้ทันท่วงที
คิดเร็วมากครับแล้วตอนนี้ครับเลือกที่คนหรือป้อมครับเล็งไปที่คนก่อนครับไล่คนที่กันป้อมครับแต่ตอนนี้ป้อมไม่มีคนกันก็ได้ป้อมไปสิฮะ
ต้องชมจริงๆว่าความเชื่อใจกันครับ แม่เกือบไปแล้วครับนี่ครับดูไฮไลท์ครับโดนไถไปติดกำแพงเสร็จจังหวะหลบหมูหวานหลบแบบนี้ได้สองครั้งแล้วนะครับแล้วมีซินตามมาจากขวดแล้วหลบจังหวะนี้ปุ๊บไม่โดนปุ๊บกินเซมารอผลักให้แล้วกิ้งสวนมาเขาจะสวนแต่วาร์ปลงมาแล้วฟิกหลบมาแล้วยิงได้ครับ โอ้โหลีลาไว้ใจซึ่งกันและกันแบบสุดๆครับ
ไม่ธรรมดาและมาร์กี้ครับเดินมาประคองตัวของอมันพีครับแต่แปดนาทีตีค่อนข้างช้านะครับมังกร ป๊าบสับไปครับกระโดดกระแทกและลงตรงนี้ตินครับเลือดเหลือน้อยและตูมาร์กี้พร้อมอมันพีครับกระโดดไม่ไปกระแทกครับจำสองสยองขวัญและไล่ไปที่ตัวของทีวันครับในขณะที่อมันพีโดนตามกลับมาอันเฟนเดอร์มาและแข็งหลบมาสวยอมันพียัง
มาแล้ว
save ได้อยู่ครับโอ้โหเต่าเอ็กครับ save ไมไลท์ตื่นดื้อตื่นดื้อเลยและแทงไปที่ตัวคลิปเกือบตายโอปิก้าก็แรงเหมือนกันครับส่วนหมูหวานครับช่วยยิงแล้วออกซ้าย
เอ้ยแต่คลิป โอ้ยผ้าคลุมเกือบปลิวฟิกกันอุตลุดเลยครับเอาหมูวางเคาะเล่นอีกทีนึงยังมีพื้นที่เพื่อนโซนขวาให้เมื่อกี้นี้โอ้โหเล่นลึกไปนิดนึงครับแต่ว่าได้อยู่ครับเราได้ซินมาอีกครั้งหนึ่งสกอร์เป็น สี่สอง ครับการเงินก็เริ่มห่างไปแล้วมาร์กี้
อุดและลง โดนไปเต็มๆแล้วใช้มาเอาทัตเตอร์ไปแล้วนะมาร์กี้ ต้องกลับไปรีเลือด เจ็บเลยฮะ
จังหวะการเดินเกมนี่แบ่งผลเท่าๆกันเลยครับ
เอาแล้วมามังกรครับที่เป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วอัมพีครับอยู่ข้างบนด้วยครับไกลเหลือเกินตรงนี้ถ้าจะแย่งมังกรค่อนข้างยากต้องพึ่งพาคิมเซนเซและโยนอุ้ย
ยิง ไม่ทันทีลินได้แต่ว่าวันพีไปตีทั้งนั้นดักสเลเยอร์แล้วครับ จะ trade object กันตรงนี้ก่อนแล้วทำคลิปไปก่อนแล้วนะครับสวยงามในสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือตอนนี้วันพีมีพื้นที่ที่มากกว่าในเรื่องของการ
ครับผม
split นะครับ
โอ้แล้วคิมไปดันล่างทิ้งไว้แล้วด้วยนะครับตอนนี้เอาโอ้แล้วทีวันอยู่ใกล้ๆแต่ไม่มีอันตินะ
อืม
ไม่งั้นเขาน่าจะสับเออแล้วทีวันนี่มาสับตรงกลางแล้วเต่าเอ็กครับพยายามจะว้าครับเพราะคิมโดนครับตัวของทีลินอยู่ในป่านะครับแต่อัมพีเห็นแล้วว่าครับคิมเซกำลังจะลำบากครับก็เลยมาไล่ทีลินให้นะครับและด้านซ้ายมากี้มาพร้อมกับตัวของเต่าเอ็กครับโดนกระแทกเข้าไปเต่าเอ็กกำลังจะตายแต่ว่าอัมพีเข้ามาช่วยแล้วหมูหวานยิงครับพยายามหาเหลี่ยมในการยิงยิงสินสินไม่สิ้นสักทีและยิงอันติกลับหลังกระโดดครับฟิกกลับมาในพุ่มแอลขวาและพยายามจะย้ำครับแต่ว่าปิก้ามาแล้วต้องระวังและทีลินครับพยายามจะมาปาดและเก็บหมูหวานได้ครับสำหรับทีลินโอ้มากี้ยังรับอยู่อัมพีรอจังหวะปาดแต่ว่า
ล้อมไหม เฮ้ยแล้วคิมวับ โอ้ยหมูหวาน โอ้
damage ด้านหลังครับคิมเซมาทำให้ไฟนี้น่าจะแยกกัน
โอ้แบ่งรับแบ่งสู้กันจัดเลยคือคิมเซโดนโลเลือดไปก่อนครับทำให้มาเข้าไฟได้ช้าหน่อยครับแล้วเมื่อกี้หมูหวานครับขึ้นหน้าไปแล้วครับจังหวะหลบกลับมาในพุ่มแล้วตัวเขามี stack เขาเลยกลับมาเล่นได้ครับชิลินชิลก็ทำสวยเหมือนกันครับจังหวะนี้เป็นสามต่อสี่ครับ แล้วขึ้นมากันข้างบนยังเหนียวเหนียวแต่เขามากักหลัง
โอ้ แต่มีเต่าเอ็กครับที่พร้อมใช้อันติสเปนเดอร์อยู่และปีก้ามีความลังเลครับและทีลินไปปาดใส่มาเอคิมเซก่อน โอ้ยโดนแทงอยู่ครับอัมมันพี
จังหวะเมื่อกี้นี่เราเลือดไม่พร้อมครับทำให้เสียตรงกลางครับพื้นที่ตรงนั้นไป
และมากี้ครับมาสะบัดดาบใส่ตัวของทีลินหนึ่งทีแล้วมาพร้อมกับนะครับตัวดาร์คสเลเยอร์ป้อมกลางเหลาได้มาแล้วนะครับเอาและตัวเต่าเอ็กครับเข้าไปรับ damage ข้างหน้าค่อนข้างเยอะครับทำให้ต้องถอยแต่มากี้ซุ่มอยู่ในพุ่มรอจังหวะดาบเหลืองมีเรื่องแน่
มากลางกันก่อนตรงนี้พื้นที่เปิดแล้วครับในเรื่องของการแข่งขัน การเงินกลับมาเท่าๆกันอีกครั้งหนึ่งครับสกอร์สามต่อสี่ สิบเอ็ดนาทีครึ่งของเกมครับสาม tower ทั้งสองฝ่ายครับ object เท่ากันครับ
เฮ้ย กลางน้ำเจอหน้าปีก้าใส่ไหมครับพยายามจะวิ่งตามแต่หลุดระยะไปแล้ว
โอ้โหสูสีมากจริงๆครับผัดกันไปผัดกันมาครับแล้วแต่ช่วงเวลาของเกม
กลับมาใกล้เคียงกันอีกครั้งครับโอ้แล้วพีปาดไปเดี๋ยวเหมือนจะไม่ติดทีละซีลุยครับยิงสวนกลับมา ปาดของชี้หน่อยครับเอาและทีลินครับไปทำเวฟขวาครับพอเบคอนไทม์เห็นแบบนั้นครับลง skill ใส่ทีวันทันที มากี้กับตัวของปิก้าอยู่ด้านซ้ายนะครับ
ต้องเอาทีวันให้เล่นอย่าสูงมากครับให้เขาเจ็บตัวบ่อยๆครับเขาจะได้เสีย timing และเสีย vision ในการคุมพื้นที่ครับ พยายามกดดันไปเรื่อยๆครับ น่าจะต้องรัดกุมด้วยนะครับนาที สิบสอง สิบสาม ถ้าใครพลาดก่อน มันจะส่งผลก็เซอร์แล้วเขาสับเล้ย
โอ ยสับใส่มากกี้ครับจะเล่นกับพี่เขาและมากกี้ล็อกชิลมาเลยอยากสับใช่ไหม มาลึกๆมาลึกๆ
ช่วงเวลาของการเล่นตรงนี้ใครที่จะคุม wave creep ฝั่งตรงข้ามก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เข้าโซนก่อนนะครับ
บอกแล้วว่าสิบห้านาทีรู้เรื่อง
เอ้ยต้องฟาด
อ่ะฟาดมาเสร็จปุ๊บโอ้ยแล้วคิมเซเจ็บหนักครับหายไปแล้วครึ่งหลอดกว่ามังกรไม่น่าเอาต่อและทีลินครับมาจากเลนกลางด้วยมากี้ก็เดินตามมาติดๆครับแต่พยายามจะเอามังกรตรงนี้ให้ได้และใครเป็นคนได้ไปและเป็นซีลุยที่ได้มังกรครับแต่ดูตรงกลางตรงนั้นโอ้มีรับอันเดอร์สเปนเดอร์และตัวของทีลินครับตามเข้ามาปาดยังไม่มีใครตายครับไฟนี้ต่อไปต่อไหมเดินเข้ามาตรงกลางครับสำหรับทีวันและมีปีก้าอยู่ใกล้ๆครับทีวันสับสับแบบไม่สนจริงๆ
อุ้ย สับแรงมากนะเมื่อกี้เป็นจังหวะที่โดนมังกรทากาเลียนฟาดก่อนด้วยครับออนพีเลยกะจังหวะยากเขาโถมมาครับไม่อยากให้เราได้มังกรครับ ยังเอาตัวรอดกันออกมาได้ครับในไฟนี้ยังไม่มีสกอร์เพิ่มเติมครับ เขาเขาจะเอาสอง buff เลยครับ
เฮ้ยมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ ใส่ช้ามากนะ มันติดดีบัฟนะมาร์กี้มาร์กี้สงสัยเปิด ห้าสอง พยายามจะกันและกระโดดไปกลางวงแอนซิเจนเดอร์มาตรงนี้แต่ข้างหลังอัมพีเข้าไปป่าใส่ครับเก็บปิก้าไม่ได้แต่ด้านหลังมูหวานตายก่อนโอ้โหทน damage ไม่ไหวทีลินก็ตายไปเหมือนกันและทีวันครับรับหนึ่งต่อสี่นะทีวันพยายามจะหนีเดินออกซ้ายครับโอ้แต่กำลังจะโดนทลายไปแต่ว่า
ยังได้อยู่ไหม
passive ทำงานทีวันครับยังยื้อกันอยู่สุดความสามารถและเล็งไปด้านขวาครับทีวันยังไม่เอาแต่ตอนนี้เขามีคนปาดครับเป็นคิมเซฆ่าได้ครับโอ้โหแบ่งกันรับดีเหลือเกิน
เตา มาต่อ แล้วเอาพีก็ตามไปได้สกอร์มาด้านซ้ายมือด้วยครับเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันได้ดีครับเอาวันพีมีทรอยครับยื้อไหว ไปเล่นสั้นๆมาเข้าออกครับแล้วเป็น timing ที่ เราได้สองสกอร์แรกกับทางด้านไวโอเลตหมูหวานไปนะครับได้ตัวป่าเขานะครับแล้วก็ support สกอร์เป็นสี่ต่อหกครับการเงินเท่ากันครับ มาวัดกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องหน้าก๊อตแล้วครับ
ใช่ครับ God Slayer ฮะ
โอ้เห็นถึงฝีไม้ลายมือในการแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ เข้าออกได้ดีมากครับเบคอนไทม์ ตัวทีหลินด้วยความเป็นซิลครับมันสุดตัวแล้วเมื่อสักครู่นี้เพื่อเก็บไวโอเลตหมูหวานทำให้ออกไม่ได้ครับ
ตอนนี้เหมือนฝั่งโบรท่องไว้แค่ว่างับทีวันมีอติแล้วเจอกัน
โอ้แต่แรงมากจริงนะ
อ่ามี passive ครับแต่ passive ว่าเขาน่าจะคำนวณนะครับทุกครั้งที่เข้ามี passive เสมอทีวันยืนนานนาน ไม่มีหมูหวานด้วยแหละ
ที่จังหวะแรกเนี่ยต้องชมมาร์กี้ที่มาร์คฮันแล้วเอาเซเนียลลงแล้วก็ตัวของมันพีไล่ปีก้าออกไปเลยครับเพราะแรงมากครับ
มาแล้ว God Slayer นะครับศึกตัดสินตรงนี้นะครับใครจะได้ God Slayer ไปครับแต่ข้างล่างเขาโดนดัน wave ติดอยู่นะครับทำให้ปีก้าต้องไปไล่เคลียร์
ใช่ครับ
และกำลังจะเดินกลับมาช้าเต่าเอ็กเดินเช็คแล้วว่ามีใครตัวบางๆพอจะเข้าได้ไหมอ่า
จัดการก่อนครับ แล้วก็ไปไล่ทีวันด้วยนะครับมาร์กี้ เราไม่ต้องรีบครับ
ครับผม
เพราะเรามีตัวเคลื่อนที่เร็วอย่างนาครอสนะครับค่อยๆ speed ก่อน creep สูงเดี๋ยวค่อยมาเติมได้ไวกว่าครับ
ใช่ อ่าใจเย็นๆตรงนี้ครับเราต้องใจเย็นๆฮะเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับเพราะออกได้ทั้งสองด้าน
ใช้อารมณ์เทียน offlane อีกหนึ่งนะไปเคลียร์สูงไว้ก่อนด้วย
อุ้ยเจอปีก้าแต่เต่าเอ็กซ์หยิบมาเป็นฮิวนะไม่ได้เป็น flicker ก็เลยไปเกี่ยวไว้ไกลไม่ได้ครับ
อ่า
หาลงมาแล้วคิมเซนเซครับตรงกลางครับแต่ด้านล่างครับกระโดนเหมือนกันครับสำหรับปีก้าแต่คิมเซครับยังรอดอยู่
ไต่ เฮ้ยเขาอ้อมหลังเขาอ้อมหลัง
โอ้อ้อมหลังครับพีลินหาแล้วนะครับเล็งที่หมูหวานแน่นอนครับและปัดสะบัดครับและเลซินอยู่ใกล้ๆอันซิลเตอร์พยายามจะ save ตัวหมูหวานเต็มที่หมูห้วานครับโดนล้อมขนาดนั้น
โอ ย
หนึ่งสี่นะครับและพยายามจะยื้อฮิวแล้วครับก็ยังไม่ไหวมาร์กี้พยายามจะเข้ามาช่วยพอเสียหมูหวานไป damage ค่อนข้างตกสำหรับเบคอนไทม์นะครับแต่ว่ามาร์กี้ก็พยายามจะรับกดแข็งและอันเจกด ulti มาครับ skill หนีมาด้านหลังเอาครับแยกไฟแยกขวานะครับและมาร์กี้วิ่งขึ้นด้านบนนะครับมี skill ไหม Jungle Strike ครับเข้าพุ่มหญ้าวิ่งเร็วไปแล้วจ้า
หลบดัก อื ม เมื่อกี้นี้หมูหวานคือเห็นแล้วว่าทางรอดไม่มีสวนซินเลยครับ
อุ้ย
ยิงแรงพอที่จะ ทำให้การเก็บสกอร์ตรงนี้แลกกันไประหว่างตัวของ mid lane เขากับ carry เราครับแล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้แยก fight ออกมาได้ครับทางด้านของเบคอนไทม์ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับ ด้วยความที่ทีดินอ้อมนะครับห้าต่อเจ็ดกันเงินเท่าๆกันยังไม่มีใครกล้าเปิด God Slayer ครับ
เอาละ มาวัดที่ God Slayer แล้วนะครับ นี่ยังไม่ได้โผล่มาเลยนะ มีแบบแค่ไปทักทายกันนิดหน่อย
ครับ เกี่ยว
อ้าวเกี่ยวมาใส่ปีก้านะครับแต่อามันพีเก็บปีก้าได้ไหมและปีก้ายังไม่ถึงเอาตายเอาตายเอาตาย
เฮ้ยเอาถึงตาย เอาตายแล้วเอ้ย ultimate แล้ว
และข้างล่างครับโอ้เวฟไม่ค่อยสวยและทีวันครับเข้ามาหลงตรงนี้ครับพยายามจะเกี่ยวแต่เราโดนสับสี่ครับแต่สับสี่ไม่สนเราช่วยกันแชร์ครับยิงย้ำยิงย้ำยิงย้ำครับต้องระวังซีลุยและทีลินอยู่ใกล้
ยิง
เฮ้ยมีโอกาสได้ God Slayer อยู่นะครับตัวของเบคอนไทม์
แล้วมีได้สกอร์เสร็จปุ๊บตัด creep ก่อนแล้วด้วยนะครับแล้วยิงเขาเจ็บขนาดนี้ครับเข้าโซนก๊อตครับ
คนเยอะกว่าครับแล้วเขาไม่มีปีก้าเอาแล้วเปิด God Slayer
นี่ครับจังหวะนี้ครับที่เราเห็นก็คือทีลินอ้อมแล้วหวานออกเป็นด้านที่ซินอยู่ตรงนั้นแล้ววับรอเลยครับแล้วยิงสวนไปตรงนั้นนะครับแล้วยัด
เออเออเลือด God Slayer God Slayer
ulti ทันก่อนตายครับแล้วต้อง God Slayer ตอนนี้ครึ่งหลอดแล้ว
เอามาแล้วเลือดครึ่งหลอดครับทีวันมี ulti นะฮะทีลินก็อยู่ใกล้ๆเราก็ยังกัก God Slayer เลือดเหมือนประมาณ สองหมื่น และทีวันครับสไลด์มาหาตัวของหมูหวานและพยายามจะเล่นกับหมูหวานแล้วดูครับเขามาโซโล่ใส่หมูหวานไม่มีใครกันให้หมูหวานเลยฮะในขณะที่ทีลินครับสับอยู่ด้านหน้าแอนซิเดอร์มา save กลางวงหมูหวานกลับมายิงแล้วอันพีเก็บทีวันได้ครับและทีลินครับไปเก็บหมูหวานเหมือนกันครับและกลางวงครับทีลินก็สิ้นไปและกลายเป็นว่านะฝั่งของเบคอนไทม์เหลือสี่แต่ว่าเลือด
ยิง
God Slayer มันเลี่ย
แต่เขาต้องถอยว่าติดบ้านเมื่อกี้เนี่ยหมูหวานก็รอจน forward charge ที่ออกกำแพงเขาโดดข้ามกำแพงด้วย flicker ไปแล้วนะครับแต่กลับมาเล่นแล้วเป็นทีหลินที่เข้ามาอีกทีหนึ่งทำให้เสียหมูหวานไปด้วยใน fight นี้ครับแลกกันไปหนึ่งต่อสองอีกครั้งหนึ่งภาพคล้ายๆเดิม ยังเปิด God Slayer ยังเอาไปถือครองกันไม่ได้ครับ
นั่นเนี่ย
โอ้
จิตใจมุ่งมั่นมากทีทีวัน
เหนียวจริง คือเขารู้ว่าตัวของหมูหวานน่ะไม่สามารถปิดสกอร์เขาได้เร็วพอเขาก็ไปซื้อเลยครับ แล้วหมูหวานก็รอจนเขาจ่าย skill หมดแล้วแล้วค่อย flick ข้ามคือเขาตามข้ามกำแพงมาไม่ได้เมื่อกี้ก็จริงได้ยิงฟรีแต่ว่าทีลินชิมาทีหลังนี่แหละครับ เราโดเข้าไปครับ
ตั้งหลักกันใหม่เกมนี้ยังไม่จบกันง่ายๆ โอ้โห
แต่ว่า wave wave เราโอเคนะ
อ่าฮะ
กดดันได้ดีทุกครั้งที่กำหนดไว้เบคอนไทม์มักจะได้ timing ในการเล่นจากการที่ทำ wave แล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันกดดัน BRO Esports ได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ปิก้าก็ไม่กล้าที่จะโผล่ล่างคนเดียวแล้วนะฮะ เพราะอาร์มอนพีโซโล่ได้นะครับ
ออกมา damage สามชิ้นนะครับ
รองเท้าไม่เอาแล้วอะเอาหูยเดี๋ยวแทงไปเจ็บเลยครับคิมเซครับเจอปิก้าเมื่อกี้แต่ปิก้าก็เจ็บเหมือนกัน
ปีกายังมีรองเท้าแต่อาวันพีบอกไม่เดิน
ยิงมา กระแทกเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ว่าใครได้ก๊อตที่ตัดสินได้เลยครับ
ใครได้ก๊อตนี่โอกาสแพ้น้อยมากเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นนั้นนะแต่มันก็มีประเภทที่ได้ก๊อตแต่จบไม่ได้ก็มี
ได้ แต่เบคอนไทม์จะได้เปรียบตรงที่ว่าป้อม slow ยังอยู่ครบทุกทาง
ใช่ด้วยครับเพราะว่า tower ที่สองอยู่ครบแล้วก็ถ้าตามสถิตินะถ้าเบคอนทำได้ก๊อตเนี่ยใช้ไม่ค่อยเปลือง
ครับผม
รอดูก่อนว่าใครจะได้เพราะตอนนี้ยึงกันชักกระเยอะกันไปกันมาครับ แต่เราทำ wave ก่อนครับทั้งมาร์กี้แล้วก็อามันพีออกทำ wave ครับ
ใช่ครับเป็นตัวทำ wave ง่ายทั้งคู่แล้วเอาตัวรอดได้เก่งครับแล้วรอแค่เต่าเอ็กครับถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้าย
วิธีการวาง position นี่เอาเต่า X ยืนแน่แล้วรอ warp ได้ทั้งซ้ายขวารอช่วยกันแบ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับ
เห็นทีวันแล้วหงุดหงิดยังไงเดินยืนค้ำอยู่นั่น
ถ้าเอาเขาออกได้หรือเสีย passive ได้เรามีโอกาสได้ได้เล่นครับ
ใช่ครับแต่ตัวเรา burst damage ซะส่วนใหญ่ครับเอาเขาเสีย passive เร็วๆยากฮะ
ใช่ครับ อยู่ที่ความใจเย็นด้วยครับ เขาก็พยายามจะหาดักหาจับเหมือนกันครับดูตัวชีวันไม่ยอมให้เราทำสูงครับ
หมายว่าตัวจับ
ตรงกลาง
เฮ้ยตรงกลางอ่าจะบอก
บีบไปตรงปิก้าแล้ว
ตัวจับเขาก็มีแค่ทีวันนั่นแหละครับ
เราทำให้แมปมันสูงขึ้นมาหน่อยครับตรงกลางคุมพื้นที่มา
แต่ตัวจับเราก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับสังเกตเลยว่าทีวันวิ่งทะลุมาได้ตลอด
เราไม่มีสิทธิจะเบรกมากนะแต่นี่ครับเอาวันพี
เรารอ
สละเยอะ
จังหวะสวนนั่นแหละนะฮะ
ในเมื่อโซนก่อนมากๆเรามีวาเลตอาจจะเปลี่ยนแกนมากดดันตรงปิก้าแล้วไล่เคาะบ้างก็ได้นะครับเพื่อให้ map มันลึกออกมาตรงข้ามของ object ใหญ่ครับ
เริ่มลึกแล้ว แล้วมาร์กี้
นี่ครับเข้าแถวกันมาเอายังไงดีคุยกันอยู่
เออ
เคลียร์กลางก่อนต้องเคลียร์กลางก่อนต้องรอคุมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เจอไหมครับแล้วเขาปาดครับโอ้ยเขาเอาชัวร์เลยไม่อยากเสียเลือดครับสำหรับตัวของทีลิน
แล้วเป็นเต่าเอ็กที่ใส่เกาะรับแล้วมีทรอยครับ ได้ครับ ซื้อเอาติใหญ่ไปหนึ่งทีครับ เว็บใหม่กันก่อน ที่หลบ
มาปั๊บ
สองพัน
พยายามจะเล่นครับ
เกมแรกครับยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านไปแล้วครับ
มาคุ้มเลยเกมแรก
กดดันจริงๆครับในสถานการณ์แบบนี้ครับ เป็นช่วงของการใครที่โดนโรลเลือดหรือ skill สำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเนี่ยอันตรายมาก
ตุ๋ยเลยพีก้าครับหลุดตำแหน่งมาแวบหนึ่ง
เจ็บหนัก
เราได้มาครึ่งหลอด
อย่าตกเช็คพุ่มนะครับต้องค่อยๆเช็คจิมเช็คละเอียดมากนะครับเช็คพุ่มแล้วก็มาเช็คพุ่มนี้ต่อ
มากี้ มากี้ดัน wave ซ้ายและอามันพีดัน wave ขวา อ่า แล้วก็ดัน wave กลางนะครับ เขาต้องกลับไปกันและเราก็จะได้คุมก๊อตอีกครั้งหนึ่งแต่เวลาก็ไม่นานมาก
เขาก็พยายามจะไล่คืนเหมือนกันครับ จี วัน ไม่ให้มาร์กี้ยืน
เจอหน้าครับเขาลากออกมาได้ก็จริงแต่ damage ด้านหลังนะครับต้องถอด
เอาพาสซีฟได้ไหม
passive เขาให้ได้นะครับพยายามจะลง damage ให้เพื่อให้ทีวันเลือดเหลือน้อยแล้วเขาแทงเข้าไปครับหาหมูหวานกับตัวของคิมเซนะครับกดล็อกคิวครับยื้อได้นานมากยื้ออีกแล้วยื้อแล้วยื้ออีกยื้อต่อโอ้โหและกลายเป็นว่าทีลินกำลังจะตายกดปาดไปเขามีแข็งหลบแต่ว่าหมูหวานยังเก็บคิวได้อยู่และข้างหลังครับเอาพีตายก็จริงแต่มีกอเกินอยู่ครับหมูหวานครับใจเย็นอย่าเพิ่งยิงขึ้นหน้าครับแล้วใช้
ยิง เอาอีกมา ได้ครับ
save ครับเหมือน save ไม่ทันครับสำหรับเต่าเอ็กซ์แล้วหมูหวานครับพอขึ้นหน้าเสร็จปุ๊บครับโดน damage เหมือนกันก็เจ็บหนักอุ้ยแต่ว่าเสียกันไปฝั่งละคนป่าทั้งคู่
แต่ play นี้ข้างล่างครับในการ fight ที่ creep ได้เปรียบเราได้
อ้าวเอาแต่นี่ครับปีก้ามีความสงสัยว่ามีใครอยู่ในพุ่มไหนและเจอตัวหนาๆของเราครับแต่ว่าหมูหวานไม่ทันได้เข้ามาทำ
tower ที่สามแล้วตัวนี้ fight ต่อปิก้า
damage ช่วยปีก้าก็เลยยังรอดแต่เขามีเกาะเกิดด้วย
โอ้เมื่อกี้นี่ warp สวยแล้วนะต่อเองแต่ว่าโดนทูนาเมตฟาดไปตอนจังหวะสองของอาวันพีครับ
โอ้แต่เราได้ป้อมไกลแล้วนะ
ไม่มีเคียว
อ่า
อืม
เราได้ป้อมไกลน่าจะคุมกอสเลเยอร์ได้ง่ายขึ้น
ครับ
ขอเพียงแค่ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆครับแลกกันไประหว่าง jungle กับ jungle ครับ นะครอสกับซิล ยังแบ่งรับแบ่งสู้ในโซนได้ดีทั้งคู่ครับแต่เราได้เปรียบครับจากจังหวะ
ครับผม
wave creep ที่เราทำไว้ก่อนนะ โอ้เขายังโซนเหมือนเดิมเราก็เล่นในรูปแบบคล้ายๆเดิมไปเรื่อยๆก่อนครับ
ครับผม
แล้วไปแล้วเต่าเอ็ก
ป่าเวฟบอกว่าไม่รอแล้วครับ พยายามรอแล้วนะแต่กำหนดเกมยากเหลือเกิน
ใช่ครับ เขาก็ต้องพยายามทำคลิปล่างสุดแล้วเขาแบ่งเปลี่ยนเป็นสองคนเพื่อซ้อนด้วยนะครับ
อุ้ยแต่ปีก้าลึกนะมันพี
แต่เขามีซ้อนซิลอยู่นะ
เอออยู่ใกล้ๆนะเอาแล้วขอเล่นกับปีก้าหน่อยครับแต่ทักทายเอาแล้วเจอหน้าทีลิน
หลบได้
หนีก่อนนะครับแล้วซินมาใกล้ๆแล้วเราตัดมาเดินตัดมาแล้วครับแล้วเล็งที่ปีก้าเอาตัดปีก้าก่อนไหมแล้วเขาจะพยายามจะมาช่วยครับแต่หมูหวานมีคนตามมาด้วยนะต้องระวังสำหรับหมูหวานนะมันพีเจ็บหนักเหมือนกันครับในขณะที่ปีก้าครับเอาตัวรอดแล้วมาร์กี้ครับมาเปิด
บีบมาแล้วบีบมาแล้ว เอาล่ะ เฮ้ย
Mark of the Hunter พยายามจะหนีออกขวาเพื่อนมา save ยังมีไหมและเขาพยายามจะบีบมาแล้วดูทีวันเลือดเต็มๆครับแต่ว่าเต่าเอ็กพยายามจะเบรกทีวันไว้แล้วมาร์กี้ครับเข้าไปค้ำอยู่ครับโอ้ค้ำนานค้ำอีกแต่ว่าค้ำไม่ไหวตายก่อนและข้างหลังกลายเป็นว่าหมูหวานก็ยังโดนจากตัวของทีวันทีวันยังแนบหน้าหมูหวานอยู่ใครก็ได้ช่วยหมูหวานทีแล้วหมูหวานบอกว่ากดเคียวมาแล้วครับแต่ว่ายังเลี้ยวไปเกิดอยู่
ดูบากี้ ยิงอยู่ โอ้ย
และกลายเป็นว่าคิมเซกด flicker พยายามจะหนีครับแต่ดีว่าปาดไม่โดนทีลินก็เลยไม่มี stack กระโดดต่อได้แต่ว่าอัมพีไปตัดคลิปหลังก่อน
ต้องตัดก่อนแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งกลางด้วยเต่าเอ็กประคอง vision ให้อยู่ครับเมื่อกี้นี้มาร์กี้ไม่มีเลือดนะแต่ได้ jungle ซ้ายเลยยัดไปแต่ได้เป็นแค่ก่อเกิดนะครับ แล้วต้องรีบเคลียร์สูงไปก่อน
แล้วเขา ใช่แล้วเขาไม่ตายสักตัว
โอ้เราเสียทั้งมาร์กี้ทั้งหมูหวานไปครับแล้วเอ้ยเขารอ
อ้าวแล้วเขาเราได้ละเอาแล้ว burst damage ใส่ตัวของฮอนพีตายไปเลยครับโอ้โหซีลุยครับทำดีครับในพุ่มตรงนี้และเล็งต่อครับตรงนี้ครับคิมเซกำลังจะตายกดแอสซิเดอร์มา
โอ้ย
save คิมเซเซก่อนและหนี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 ได้อยู่
ยังได้อยู่ จะได้ขึ้นไหมโอ้ย
อุ้ยแต่เขาอยู่กันห้าแล้วไปเปิดคอสเลเยอร์แล้วครับ
ต้องยื้อยังไง
เอาแล้วนะครับแต่ตัวของเต่าเอ็กครับพยายามจะสงสัยใจเย็นเต่าเอ็กครับอ่าถ้าถ้าจะเสียก็ต้องปล่อยไปครับไม่งั้นเนี่ยไม่มีใครรอเคาน์เตอร์
ก็ต้องยอมปล่อยครับตรงนี้
และเขาได้คอสเลเยอร์ที่มีโอกาสแพ้น้อยมากไปแล้ว
เอาละครับ ตัดชีฟยังสูงอยู่เดี๋ยวต้องดูวิธีการเล่นมาเมื่อกี้นี้คือซื้อพื้นที่จะปิดปีก้านะครับแต่ว่าจังหวะออกเนี่ยคือเต่าวาร์ปไม่ได้จังหวะแรกด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีวันวิ่งมาพอดีครับเดี๋ยวโดนเบรกก็เลยหามุมไม่ได้ด้วยครับแต่เป็นมาร์กี้ที่ก็จริงๆก็สวยแล้วครับแต่มันติดก่อเกิดครับ
ครับ
มันทำให้ทีวันที่เป้าหมายมีพุ่งชนคือวิ่งใส่หมูหวานจริงๆครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับยี่สิบห้าทีของเกมครับเดี๋ยวมาตั้งระเบียบเกมรับบ้างครับทางด้านของเบคอนไทม์
มาร์กี้ต้องไปโซนข้างหลังเลยไม่มีใครคอยช่วยหมูหวานนอกจากคิมเซนเซนั่นแหละครับ save แล้ว
เอาไม่มีซีซีจะเบรกด้วยนะครับ
save อีก เออ save ลำบากเหลือเกิน
โอ้โหยิงไม่เข้าครับ
ใช่ครับ หาเตะเลยฮะรองเท้าไม่ต้องเลยครับทีวันจะเดินไล่อย่างเดียวครับ
ครับ
นี่ครับด้านขวาพยายามจะเคลียร์ก๊อตสูงก่อนครับฝั่งของครับเบคอนไทม์และโบรเข้ามาครับและเต่าเอ็กครับไปก่อนครับไม่ได้มีการตั้งรับและเต่าเอ็กโดน burst damage หนักมากครับต้องพยายามเอาตัวรอดและหนีแต่ว่าทีวันไม่ยอมให้เต่าเอ็กไปแต่ว่าเป็นทีลินไปเก็บหมูหวานครับโอ้หลอกว่าทีวันไม่เข้าแล้วครับแต่ว่าก็ยังเข้าไปได้อยู่โอ้และเสียตัวยิง
โอ้แล้วหมูหวานไปก่อน
damage แนวหลังไปครับสำหรับเบคอนไทม์
โอ้เสียหมูหวานก่อนแล้วเลือดก๊อตยังเหลือครึ่งหนึ่งด้วยครับแล้วปูพรมมาแล้วครับทั้งตรงกลางและข้างล่างครับ
มากครับโดนไอออยเบอร์ครับตอนนี้เคลียร์เคลียร์ก่อนนะครับสำหรับเบคอนไทม์และกำลังได้ป้อมกลางก็ได้ป้อมกลางไปแล้วครับ BRO นะโบรนะครับได้ป้อมขวามานะครับตีคนกันไหวไหมครับเบคอนไทม์เอาแล้วนะพีลินสับไปที่ตัวของคิมเซครับและมีอัพพีเข้ามาและใช้ซินเดอร์มาแต่ว่าปิก้าครับเบรกการ warp ไปได้ก่อนครับและทีวัตมันมาอีกแล้วนะครับมาร์กี้ไปข้างหลังครับพยายามจะเล่นกับซีรุยแต่เขากดท่าสองกดแข็งเขายื้อนานมากและเขามาช่วยตัวของซีรุยเร็วจริงๆครับและแทงเก็บมาร์กี้ไปจนได้และทีวัตยังยืนอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่าโอ้โหและไปต่อครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ครับตัวของโบรโบรโบรยังอยู่กันครบไม่มีใครตายแต่เบคอนไทม์หมดแล้วและเกมแรกตกเป็นของ BRO Esports ครับ